สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวมื้อวานนี้ได้ลงคลิปไปนะคะพี่น้อง ว่าอีหล่าน้อยจะเอามอเตอร์ไซค์ไปเฮ็ดงานนำนะคะพี่น้อง แล้วก็ได้เอาขึ้นรถไปอีหลี ไปที่ฮอดที่ทำงานนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการที่เฮาลองมาสมมุตินะคะพี่น้อง ลองมาทายกันนะคะพี่น้อง ตามคลิปที่แล้วนะคะ ทายกันว่าอีหล่าน้อยสิเอารถมอเตอร์ไซค์น้อยขึ้นเวทีบ่นะคะพี่น้อง ก็มีหลายผู้หลายคนนะคะพี่น้อง เพิ่นได้เติมเข้ามา คือได้คอมเมนต์เข้ามาว่า บางคนก็ว่าน่าจะ บางคนก็ว่าไม่แน่ บางคนก็บอกว่า เฮ้ย อีหล่าน้อยบ่เอาขึ้นดอก อีหล่าน้อยเคารพเวที อันนี้คือสิ่งต่างๆ ที่พ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นได้มอบให้ เพิ่นได้มีส่วนร่วม เพิ่นได้คิดนำว่าเป็นจั่งใดแบบใด สำหรับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากน้อยนะคะพี่น้อง ที่พ่อฮักนะคะ ก็คือพ่อลุงนั่นล่ะนะคะพี่น้อง พ่อลุงเพิ่นเป็นผู้ที่คอยตามติดอีหล่าน้อยนะคะ โดยบ่ได้คาดหวังสิ่งใดนะคะ นั่นคือเพิ่นเองซอยด้วยใจอีหลีมาโดยตลอดนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ได้บอกว่าเป็นของขวัญสำหรับของขวัญวันกฐินก็แล้วกัน เพิ่นว่ามาบ่ทันนะคะ มาจากพ่อฮักจากเม็กซิโกก็แล้วกันว่าซั่น เพิ่นก็คือสิหมายความว่าเพิ่นนั่นล่ะนะคะพี่น้อง พอเอามาแล้วก็เป็นที่ถืกอกถืกใจสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้อีหล่าน้อยก็ได้นำมาทำการแสดงอยู่ที่โคราชพร้อมพี่น้อง ว่าจะเอามาขี่ไปนั่นไปนี่ คาดการณ์ว่าในเรื่องราวของอีหล่าก็คาดการณ์ว่าจะเอามาขี่ไว้ ถ้าไปซื้อนั่นซื้อนี่ หรือว่าส่วนแม่น้อยเองก็บอกว่าสิเอามาไว้ถ้าขี่ไปซื้อของ ให้ไปหน้าโฮงหน้าฮ้านอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนพ่อเอกก็บอกว่าสิเอามาไว้ถ้าไปอัพคลิปว่าซั่น หาเทื่อหม่องใดที่จะมีเน็ตมีหยังก็สิขี่ออกไปแล้วก็ไปอัพอยู่ไกลๆ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง เอา แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สิคิดไปเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอมาถึงเวทีบาดนี้พี่น้อง ก็มาสรุปกันว่าอีหล่าน้อยสิได้เอาขึ้นเวทีหรือไม่นะคะ ก็เริ่มต้นจากพอแต่ว่าสิเอาลงรถแม่อนุญาตแล้วเด้ แม่น้อยเพิ่นอนุญาตแล้วว่าไปเอาลงมาขี่ได้ คันแม่บ่อนุญาตก็บ่กล้าเอาลงพี่น้อง เทิงพ่อเอกพร้อมเป็นตาอยากหัวคือหยังเด้เดี๋ยวนี้นะคะพี่น้อง เอา พอลูกมาบอกเท่านั้นล่ะ ก็ต้องบอกว่าแม่น้อยบอกเอาลงนะคะพี่น้อง เอา พอเอาลงมาแล้วกับพอดีกับพ่อโจเข้ามาบาดนี้พี่น้อง ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์น้อยนี่ล่ะ ไปฮับพ่อโจว่าซั่นว่า สิไปฮับแนวใดล่ะบาดนี้นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญก็มีภาพให้เบิ่งเนาะ เอาให้พ่อนั่งตรงนี้จั่งซั้นจั่งซี้ เพิ่นแต่งพ่อนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ว่าแต่พ่อจับบิดขึ้นยกล้อเป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง โอ้ย หนุกหนานกันไปนะคะ พ่อโจก็นำขี่ไปจนฮอดหน้างาน เป็นการขี่เข้างานไปเลยนะคะพี่น้อง ขี่เข้างานไปเป็นที่เรียบร้อย โอ้ บอกเลยว่าสนุกสนานกันไปนะคะพี่น้อง ก็มาเบิ่งว่าผู้ใดนำมาขี่แน่บาดนี้พี่น้องเนาะ ก็บ่ว่าจะเป็นเริ่มต้นจากอีหล่าน้อย ได้ขี่แล้วก็มาเป็นพ่อโจแม่นบ่พี่น้อง ต่อจากหั้นมาก็มาเป็นพ่อเอกเด้บาดนี้พี่น้อง พ่อเอกก็ได้แว่นนะพี่น้อง ถือว่าม่วนกันกุ๊บๆ ไปเลยนะคะ ต่อมาก็มาเป็นแม่น้อย แม่น้อยก็บอกว่าแม่น้อยสิขี่ไปเบิ่งอีหล่าน้อย คงจะเป็นช่วงขึ้นฉากพอดีพี่น้อง แม่น้อยก็ขี่ไป วนไป ไปจอดนะคะพี่น้อง ไปจอดเบิ่งลูกสาวแสดงนั่นเองนะคะพี่น้อง โอ้ บอกเลยว่าได้ขี่ครบถ้วนหน้านะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้ก็เอาอีเจ้าเงาะก็ส่งเฝ้าส่งหยังไป ขี่ไปเก็บซะซั่นนะว่าซั่น อีเจ้าเงาะก็ได้ขี่ไปเก็บเบิ่งท่ามันขี่กันแล้วกันนะคะพี่น้อง โอ้ย บอกเลยว่าสุดๆ นะคะ สรุปบาดนี้พี่น้อง ที่แอดเพ็ญคาดการณ์นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็คาดการณ์ว่าอีหล่าน้อยน่าสินำขึ้นไป บ่น่าจะเป็นอีหล่าน้อยขี่ดอกนะคะพี่น้อง น่าจะเป็นหมู่ขี้ดื้อหลายๆ แหละว่า โดยเฉพาะเจ้าเงาะนะคะพี่น้อง แอดเพ็ญคาดการณ์ว่าน่าจะเอาขึ้นไปขี่ได้จักรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของเวทีทำการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยบ่เอารถขึ้นนั่นล่ะนะคะพี่น้อง เอ้า ก็ถือว่าสรุปว่าอีหล่าน้อยบ่ได้เอาขึ้นเวทีเด้อพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการนำไปใช้ประโยชน์ก็แล้วกันนะคะ บ่ว่าจะเป็นขี่ไปซื้อแนวอยู่แนวกิน บ่ว่าจะเป็นขี่ไปหน้าฮ้าน บ่ว่าจะเป็นขี่ไปอัพคลิปนะคะ ตามเห็นสมควรนะคะ สุดท้ายท้ายสุดก็สิแม่นพ่อนนท์ซะตัวบัดนี้อยากขี่เนาะพี่น้อง บอกว่ารถคันนี้นะคะ สามารถรองรับนะคะพี่น้อง รองรับได้ทั้งหมด 100 กิโล พ่อนนท์ 100 กิโลพอดีพี่น้อง อยากขี่ว่าซั่น เอาจักหน่อยแหน่ ก็ให้พ่อนนท์ พ่อนนท์ก็ได้สัมผัสนำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บอกเลยว่าม่วนกุบๆ นะคะพี่น้อง แล้ววันนี้แม่หน่อยก็ได้ประกาศอีกเด้อบัดนี้ ว่ากำลังสั่งไปอีกอยู่ คาดการณ์ว่าน่าสิมามื้อนี้ละ เพิ่นว่าบ่น่าจะเกินมื้ออื่นประมาณนั้นนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์น้อยอีกคันหนึ่ง สำหรับคันนี้ก็คือพ่อ พ่อลุงเป็นคนซื้อมาว่าซั่นว่าอยู่ในราคาประมาณ 5,000 คะแนนนะคะ แม่น้อยเองก็เลยได้สั่งไปอีก ได้ยินว่าคันน้อยกว่าคันนี้อีกพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยๆ ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีมาต้อนมาฝากอีกเด้อบาดนี้ ถ้าบอกว่าสิได้คันใหม่มา มาเบิ่งว่าอีหล่าน้อยสิขี่บ่ หรือจั่งใดแบบใด สิเป็นคันหยัง เป็นรุ่นใดนะคะ หากว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นวิบากน้อยนะคะพี่น้อง จริงๆ แล้วก็คือมันเป็นเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์ที่บ่ให้เด็กน้อยขี่นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แรงก็สิบ่แรงปานใด พอไปพอมาประมาณนั้นนะคะ แอดเพนเองบ่รู้ว่าแรงใด แต่แน่นอนที่สุดแอดเพนได้ลงคลิปไปแล้ว ว่ารถคันนี้เป็นรถของอีหล่าน้อย พ่อลุงซื้อมาให้ พ่อฮักซื้อมาให้ประมาณนั้นนะคะ แต่มีตัวเลขอยู่หน้ารถเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็คือเลข 9 สองโตเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพนเองได้ลงคลิปไปแล้วนะคะพี่น้อง ประกอบกันกับหลายๆ แนวมาชนกันพอดีนะคะพี่น้อง เอา จั่งใดก็ฝากให้พ่อๆ แม่ๆ ได้ลองไว้พิจารณานะคะพี่น้อง เอิ้นว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะคะพี่น้อง ใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้อง ได้รับการเฉลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คืออีหล่าน้อยบ่ได้นำขึ้นเวทีเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการเอาไปไว้ใช้งานในหลังเวทีก็แล้วกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณในการเข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ท่านใดยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดติดตามนำแน่นะคะ หากว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง ขอให้เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคน ส่วนท้ายคลิป บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพน ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABG
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ